สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่สามข้อสิบเอ็ดถึงสิบหกผมให้หัวข้อวันนี้ว่าชีวิตที่มีเป้าหมายถวายพระเกียรติหลังจากที่ท่านเปโตรกับยอห์นได้นำให้คนง่อยที่ป่วยมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับลุกขึ้นเดินได้เราจะสังเกตในพระคำของพระเจ้าว่าชีวิตของท่านนั้นมีชีวิตที่มีเป้าหมายถวายเกียรติพระเจ้าจริงๆพระคัมภีร์ได้อ่านว่าเมื่อคนง่อยที่หายนั้นได้ยังยึดเปโตรและยอห์นอยู่ฝูงชนก็วิ่งไปหาท่านที่เฉลียงพระวิหารซึ่งเรียกว่าเฉลียงโซโลมอนด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งพอเปโตรเห็นก็กล่าวแก่คนเหล่านั้นว่าท่านชนชาติอิสราเอลทั้งหลายไฉนท่านพากันมาประหลาดใจด้วยเรื่องคนนี้คอมเมนต์ดูเราทำไมอย่างกับว่าเราทำให้คนนี้เดินได้ด้วยฤทธิ์และความชอบธรรมของเราเองพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบคือพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงโปรดประทานเกียรติแก่พระเยซูคริสต์ผู้ใช้ของพระองค์พระเยซูผู้ซึ่งท่านทั้งหลายได้มอบไว้แล้วและได้ปฏิเสธต่อหน้าปีลาตและเมื่อปีลาตตั้งใจจะปล่อยพระองค์ไปแต่ท่านทั้งหลายได้ปฏิเสธพระองค์ซึ่งเป็นองค์บริสุทธิ์และชอบธรรมและได้ขอให้เขาปล่อยผู้ฆ่าคนให้ท่านทั้งหลายเขาจึงฆ่าพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิตเสียแต่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้พระองค์เป็นขึ้นมาอีกเราเป็นพยานเรื่องนี้โดยความเชื่อในพระนามของพระองค์พระนามนั้นจึงทำให้คนนี้ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นและรู้จักมีกำลังขึ้นคือความเชื่อซึ่งเป็นไปโดยพระองค์ได้กระทำให้คนนี้หายเป็นปกติต่อหน้าท่านทั้งหลายในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าชีวิตของท่านเปโตรและยอห์นเนี่ยนะครับมีเป้าหมายถวายเกียรติพระเจ้าเมื่อพระเจ้าได้ทรงทำอัศจรรย์ผ่านชีวิตของท่านสิ่งแรกนะครับท่านสำแดงด้วยการกระทำสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อคนง่อยคนนั้นเนี่ยนะครับยังยึดเปโตรและยอห์นอยู่สังเกตนะครับทำไมเขายังยึดเปโตรและยอห์นอยู่นึกถึงภาพถ้าเป็นเราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าให้เดินได้คงจะดีใจแล้วก็คงอยากอยากจะขอบคุณเปโตรและยอห์นมากชีวิตของท่านเนี่ยนะครับทำให้คนเนี่ยวิ่งกันมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าครับแต่อย่างที่บอกแล้วชีวิตแห่งการอัศจรรย์มันต้องเกิดขึ้นจากท่าทีที่ถูกต้องคือการอธิษฐานความเมตตาและก็ทำทุกอย่างในนามของพระเยซูคริสต์เราต้องแสดงแบบนั้นครับและพระคัมภีร์บอกกับเราในคาลาเทียบทหนึ่งข้อยี่สิบสี่บอกว่าคนทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนื่องจากการกระทำครับอันที่สองครับไม่แย่งเกียรติจากพระเยซูเมื่อคนเหล่านั้นมาเพ่งดูพวกเขาเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าพวกท่านไฉนกันพากันประหลาดใจเรื่องคนนี้คอมเมนต์ดูเราทำไมยังกับว่าเราเนี่ยทำให้คนนี้เดินได้เขาเองนั้นไม่ได้แย่งเกียรติของพระเยซูคริสต์พระเจ้าอาจจะอวยพรเราทำให้เราเองนั้นได้มีชื่อเสียงอย่าแย่งชื่อเสียงนั้นจากพระเจ้าให้ปากของเราเป็นปากที่จะสรรเสริญพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สิ่งนั้นกับเราเป็นไปได้เมื่อเรารับรางวัลกล้าที่จะพูดว่าพระเจ้าประทานให้กับฉันผมขอบคุณพระเจ้าที่มีหลายคนเป็นแบบนั้นอันที่สามครับคือยกย่องพระคริสต์เขายกย่องพระนามพระเยซูยังไงข้อสิบสามท่านยกย่องถึงความถ่อมพระทัยพระเจ้าประทานเกียรติให้กับพระเยซูคริสต์แต่พระองค์ทรงยอมถ่อมพระทัย ยอมอยู่ในมือของปีลาตและขอบคุณพระเจ้าครับพระองค์เขายังยกย่องความบริสุทธิ์ของพระองค์ในข้อที่ สิบสาม สิบสี่ ปีลาตต้องการจะปล่อยพระเยซูคริสต์แต่คนเหล่านั้นกลับฆ่าพระองค์นะครับซึ่งท่านได้กล่าวว่าพระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์และชอบธรรมและท่านยังยกย่องพระนามของพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เมื่อพวกท่านฆ่าเสียพระเจ้าได้ให้พระเยซูเป็นขึ้นมายกย่องการทรงพระชนอยู่ของพระเยซูคริสต์และในข้อที่สิบหกได้พูดถึงการยกย่องถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์โดยนามของพระองค์ทำให้คนที่เป็นคนง่อยมีกำลังขึ้นดังนั้นเองชีวิตที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเขาจะไม่ถวายพระเกียรติแบบเรื่องสั้นๆเขาจะสามารถพูดอย่างเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากว่าพระเจ้าทำยังไงบ้างคนที่พูดอยู่เสมอถึงเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าเขาจะพูดได้อย่างจริงจังและยกย่องพระองค์เจ้าด้วยความจริงใจดังนั้นเองนะครับวันนี้ชีวิตที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าหนึ่งแสดงด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดสองไม่แย่งเกียรติจากพระเจ้าอันที่สามจะยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยรายละเอียดที่มากมายซึ่งเราจะพูดด้วยกันต่อไปในข้อที่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นบทนั้นว่าท่านยกย่องพระนามพระเจ้าเป็นเหตุให้คนนั้นมาเชื่อพระองค์เจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรเรา